อยากเป็น นักร้องชื่อดัง ร้องให้แฟนฟัง เป็นเพื่อนคลายเหงา ยืนเด่น อยู่บนเวทีท่ามกลางแสงสีสดใสแพรวพราว มีเสียงปรบมือเกลียวกราว เด่นดุจดาวกลางท้องนภา โอ้ย เสียงยังกับหมาฉี่กระทบสังกะสี แค่หายใจยังเพี้ยนเลย ยังอยากจะเป็นนักร้องอีกเหรอ แกอยากจะเป็นอะไรก็ได้ แต่แกอยากจะเป็นนักร้องไม่ได้ นี่คือเสียงคำวิจารณ์ คำพูดต่างๆ มากมายที่มาจากปากเพื่อนและคนในครอบครัว ก็ฉันอยากเป็นนักร้องนี่นา มันผิดตรงไหนอ่ะ ย้อนกลับไปตอนเด็ก ฉันมีความใฝ่ฝันมาตลอดว่าอยากเป็นนักร้อง แต่ที่บ้านไม่สนับสนุนให้ทำกิจกรรม อยากให้ตั้งใจเรียนมากกว่า ฉันก็ได้แต่เก็บความฝันนี้ไว้ในใจ จนกระทั่ง ฉันได้เป็นประธานนักเรียนตอนป.6 ฉันจะได้เป็นผู้นำสวดมนต์ไหว้ครู ตอนซ้อม พอฉันขึ้น ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสา สกา ครูบอกว่าให้ฉันไปเป็นตัวแทนถือพานดีกว่า แล้วให้เพื่อนอีกคนมานำสวดแทน นอกจากนั้นปกติถ้าเป็นประธานนักเรียนต้องได้นำสวดมนต์ในทุกเช้า หลังจากวันแรกผ่านไป หลังจากนั้นครูก็ให้เพื่อนที่เป็นรองประธานนำสวดทั้งปี ฉันก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ พอไปเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็หัวเราะ บอกว่าแค่หายใจหนูยังไม่ตรงจังหวะ แล้วจะสวดมนต์ตรงจังหวะได้ยังไงลูก ฉันไม่เข้าใจ ฉันว่าฉันทำตรงจังหวะทุกอย่าง แต่ทำไมคนรอบข้างถึงบอกกับฉันแบบนั้น ขึ้นมัธยม ฉันเป็นเด็กที่กล้าแสดงออก เวลาครูเรียกอาสาสมัครอะไร ฉันไปหมด มีอยู่ครั้งหนึ่งวันปัดฉิมตอนจบม.3 ในห้องประชุมใหญ่ ครูขอตัวแทนร้องเพลงขึ้นไปบนเวที ให้ร้องเพลงอะไรก็ได้ เพื่อเป็นการอำลาในวันจบ นี่ล่ะ เวลาของฉันมาถึงแล้ว ฉันรีบยกมืออย่างไม่ลังเล พอฉันขึ้นได้2ท่อนเท่านั้น ฉันมองลงมาข้างล่าง ก็เริ่มเห็นเพื่อนอมยิ้มบ้าง ขำกันบ้าง เพื่อนในกลุ่มบอกฉันว่า พอเหอะลงมา แต่ the show must go on ฉันไม่รู้ว่าข้างล่างเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันจะร้องให้จบ ยิ่งฉันร้อง เสียงหัวเราะก็ยิ่งดังขึ้น จนสุดท้าย ฉันรู้แล้วว่าทำไม พวกเขาบอกว่าฉันร้องเพี้ยน คล่อมจังหวะไปหมด เชื่อไหมว่าหลังจากงานนี้ ฉันก็ไม่อยากเป็นนักร้อง และไม่กล้าไปร้องเพลงที่ไหนอีกเลย พอขึ้นมหาลัยฉันมีแฟนเขาเป็นหนุ่มมีเสน่ห์ที่สำคัญเขาร้องเพลงเพราะมากเขาชอบมาคะยั้นคะยอให้ฉันร้องเพลงคู่กับเขาแต่พอฉันร้องทีไรเขาก็ขำทุกทีเขาพยายามสอนฉันให้ร้องเพลงให้ตรงจังหวะแต่ไม่ว่ายังไงฉันก็ทำไม่ได้จนในที่สุดฉันขอเป็นคนฟังอย่างเดียวก็พอ วันหนึ่งแฟนของฉันอัดคลิปลง YouTube แล้วก็เริ่มมีคนติดตามเริ่มมีแฟนคลับหลังจากนั้นเขาก็เริ่มร้องเพลงอัปเดตผลงานแบบจริงจังผ่านไปสักพักเขาเริ่มออกเพลง cover คู่กับรุ่นน้องน่ารักในคณะซึ่งมีหลายคนเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันแต่จะเป็นไปได้ยังไงล่ะก็มีฉันที่หัวโด่อยู่ตรงนี้เป็นแฟนทั้งคน ฉันเคยถามเขาว่าคิดอะไรกับน้องหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่คิดเป็นเพื่อนร่วมงานแถมน้องก็รู้จักฉันรู้ว่าเขามีฉันเป็นแฟนอยู่แล้วจะคิดอะไรได้ยังไงโอเคตอบมาอย่างนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อยถึงจะไม่มั่นใจ 100% ก็ตามก็น้องทั้งน่ารักทั้งร้องเพลงเพราะแถมยังทำงานด้วยกันตลอดอยู่โลกเดียวกันคุยภาษาเดียวกันแต่กับฉันนับวันยิ่งห่าง เลิกกันเถอะเราอายที่มีแฟนร้องเพลงไม่เพราะเดี๋ยวนะฉันถึงกับขยี้ตานี่มันเป็นสาเหตุการบอกเลิกที่ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้ยินเราคบกันมา2 ปีเพิ่งจะรู้สึกอายเหรอแล้วฉันเดินแหกปากร้องเพลงเวลาเราเดินไปไหนมาไหนด้วยกันหรือไงล่ะเหตุผลเนี้ยเด็กป.2 มันยังรู้เลยว่ามีคนอื่น ฉันรีบโทรกลับไปทันทีเขาไม่รับสุดท้ายฉันตัดสินใจบุกไปหาเขาที่ห้องซ้อมภาพที่เห็นคือหญิงชายหยอกล้อจับมือร้องเพลงกันอยู่ไม่ต้องถามให้เปลืองน้ำลายฉันรีบเดินถอยกลับมาทันทีไม่ต้องคิดเรื่องตบตีแย่งผู้ชายเลยไม่มีทางที่ฉันจะลดตัวไปทำอย่างนั้นถึงฉันจะเสียใจแต่ฉันคิดว่ามันดีกว่าที่จะไปเสียเวลากับคนโลเลแบบนี้ แม่สอนฉันเสมอว่ามีแฟนได้แม่ไม่ว่าแม่เข้าใจเรื่องความรักของวัยรุ่นแต่ให้ฉันจำไว้ว่าฉันต้องเห็นคุณค่าในตัวเองและถ้าคบกันมันทำให้ชีวิตฉันต่ำลงฉันจะต้องถอยออกมาชีวิตยังอีกนานยังมีเวลาอีกเยอะถ้าไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่สำหรับแม่ฉันมีค่าที่สุดอย่าให้คนที่ไม่เห็นค่าของฉันมาทำลายหัวใจของแม่เนี่ยแหละที่ฉันท่องจำจนขึ้นใจบายอีผู้ชายเฮงซวย